เซ็งไหมทำรถมาตั้งแพงคิดว่ามันจะแรงที่สุดในโลกแต่อยู่ดีๆก็ออกตัวช้าไม่ทันใจจะเร่งจะแซงก็ไม่ไหวโดนรถธรรมดาธรรมดาแซงหน้าตาเฉย เฮ้ยอะไรวะ กลุ้มใจเหลือเกินหรือตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรยังหาสาเหตุอะไรไม่ได้เลย และนี่ไงเจอแล้วปัญหาเพียงแค่สายพานเส้นเดียวที่มันมีปัญหาชำรุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขอบข้างหายไปหรือแม้กระทั่งการแตกลายงาทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ทำให้รถคุณนั้นวิ่งเพี้ยนไปวิ่งไม่ออกวิ่งแล้วโดนแซงแบบที่เห็นเมื่อกี้นี้แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณใช้สายพาน Mitsuboshi ครับเพราะสายพาน Mitsuboshi เป็นสายพานที่มีคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่นโดยชื่อเสียงและประสบการณ์การผลิตสายพานที่ยาวนานมากว่า หนึ่งร้อย ปีนับตั้งแต่ปี สองสี่หกสอง โดยเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ณประเทศญี่ปุ่นสายพาน Mitsuboshi จึงเป็นสายพานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพความเที่ยงตรงและคุณภาพสูงสุดคงทนต่อสภาพเครื่องยนต์ทุกประเภท Mitsuboshi ไม่เคยหยุดพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อให้มีสายพานหลากหลายประเภทตามความเหมาะสมในการใช้งานด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับประกอบกับประสบการณ์การผลิตที่ยาวนานสายพาน Mitsuboshi จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นและแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกให้เป็นสายพานแท้ติดรถยนต์รวมถึงรถจักรยานยนต์อีกด้วยเหตุผลใดทำไมเราถึงต้องเลือกสายพาน Mitsuboshi เพราะเนื่องจากว่าสายพาน Mitsuboshi นั้นยืดหยุ่นทนทานอัตราเร่งดีส่งผลให้รถนั้นมีพลังในการขับเคลื่อนได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะสายพาน Mitsuboshi นั้นมีในเรื่องของมาตรฐานนั้นแบบเดียวกันกับของที่ขายที่ศูนย์เพราะเนื่องจากว่าของศูนย์ก็เหมือนกับ Mitsuboshi เป๊ะๆเลยและรวมถึงตัวของสายพาน Mitsuboshi เองนั้นจะมีครอบคลุมทุกแบรนด์สำหรับรถ automatic โดยเฉพาะครับ สำหรับคุณสมบัติพิเศษของสายพาน Mitsuboshi ที่ต้องบอกว่าดีกว่าชาวบ้านเขาเพราะเนื่องจากว่าแข็งแกร่งด้วยเส้นใยสังเคราะห์สูตรพิเศษทนความร้อนใช้งานในจุดที่ต้องมีอุณหภูมิสูงได้ดีรวมถึงลดการสูญเสียในเรื่องของการโค้งงอของสายพานได้ดีอีกด้วยจัดได้ว่าเพิ่มอัตราเร่งได้ดีเยี่ยม และนี่คือสายพาน Mitsuboshi ตรงรุ่นสำหรับ Honda Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปจำไว้ว่าของแท้จะต้องมีการห่อคลุมด้วยพลาสติกแบบนี้พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ สาม ดาวของ Mitsuboshi ดังนั้นมั่นใจได้ว่าตรงนี้คือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาให้ช่างทำการติดตั้งกันเลยดีกว่ามา นี่เลยครับ ใหม่ๆ สดๆ จากโรงงาน Mitsuboshi นะครับ ตรงรุ่นกับ Forza สามห้าศูนย์ ของแท้ต้องมีโลโก้ สาม ดาว พร้อมกับภาษาอังกฤษเขียนว่า Mitsuboshi แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสังเกตดูรถที่เป็นรถศูนย์แท้ๆ ก็ใช้สายพาน Mitsuboshi เช่นเดียวกันครับ สำหรับสายพาน Mitsuboshi สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ automatic นั้นมีทั้งหมดด้วยกัน สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คือสำหรับการใส่ Forza ซึ่งเราเรียกแบบนี้ว่าสายพานประเภท ดี ซี วี เอส ซึ่งเป็นสายพานที่เหมาะสมสำหรับเรื่องของการใส่ระบบส่งกำลังเครื่องยนต์ ซี วี ที ที่เป็นเครื่องขนาดใหญ่มีกำลังสูง โดยคุณสมบัติของสายพาน ดี ซี วี เอส ที่เราเรียกว่าเป็นฟันสองด้านสำหรับตัวของรถขนาดใหญ่นั้น จะขับขี่ไร้เสียงดัง มีอัตราการลื่นไถลต่ำ เหมาะกับเครื่องยนต์ที่มีกำลังงานสูง ทนทานต่อแรงกระทำด้านข้าง ทนต่อแรงกระชาก และการบิดตัวที่เสียรูปได้ดี โครงสร้างของสายพานนั้นจะมีฟันทั้งสองด้าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลดการสูญเสียพลังงาน อันเกิดจากการโค้งงอ ทนความร้อนใช้งานในจุดที่มีอุณหภูมิสูงได้ดี อายุการใช้งานยาวนาน ยึดเกาะถนน ทำมุมกับภูเล่ได้ดี ใช้งานกับมูเล่ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ คงที่สม่ำเสมอที่ระดับความเร็วรอบสูง และนี่ก็คือตัวอย่างของสายพานที่เราเรียกว่าเป็นสายพานประเภท ดี ซี วี เอส สำหรับรถที่เป็นรถสกูตเตอร์ขนาดสูงๆ เช่น Forza X-Max Zontes เป็นต้น ก็จะเป็นลักษณะของสายพานที่มีลักษณะของตัวฟันสองข้างนั่นเอง รวมถึงจะมีอีกประเภทหนึ่งที่มีสายพานเป็นลักษณะของตัวฟันข้างเดียวแบบนี้ ซึ่งเราเรียกสายพานประเภทนี้ว่าเป็นสายพานประเภทของ อาร์ ซี วี เอส เป็นสายพานที่เหมาะสมสำหรับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก รวมถึงขนาดกลาง โดยจะมีฟันอยู่ที่บริเวณด้านล่าง สำหรับคุณสมบัติของสายพาน อาร์ ซี วี เอส ที่มีฟันด้านเดียวแบบนี้ ก็คือขับขี่ไร้เสียงดัง มีอัตราการลื่นไถลต่ำ ทนทานต่อแรงกระทำด้านข้าง ทนต่อแรงกระชาก โครงสร้างของสายพานที่มีฟันอยู่ตรงทางด้านล่างนั้น จะช่วยลดการสูญเสียพลังงาน อันเกิดจากการโค้งงอ ทนความร้อน ใช้งานในจุดที่มีอุณหภูมิสูงได้ดี ยึดเกาะ ทำมุมกับมู่เล่ได้ดี ใช้งานกับมู่เล่ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ คงที่สม่ำเสมอที่ระดับความเร็วรอบสูง ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อสายพาน เราควรจะซื้อสายพานที่ตรงรุ่น สำหรับตัวของสายพาน Mitsuboshi นั้น จะมีการระบุรุ่นชัดเจนว่าสายพานตัวที่คุณกำลังถืออยู่นั้น เป็นสายพานของรถรุ่นไหน ตัวอย่างเช่นตรงนี้จะเป็นสายพานของรถ Honda Scoopy i ปี สองพันสิบ เป็นต้นไป รวมถึง Honda Icon เอ็น หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันเจ็ด จะเห็นได้ว่าตัวของสายพาน Mitsuboshi นั้นมีหลากหลายจริงๆ และในขณะนี้ตัวของสายพานตรงรุ่นของ Honda Forza สำหรับสายพาน Mitsuboshi ใส่เสร็จแล้ว เพื่อความชัวร์เรามาดูกันว่าเงียบจริงไหม นิ่งจริงไหม และรวมถึงแรงขึ้นด้วยจริงไหม เรามาดูกัน สตาร์ทเครื่อง จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่ารถคันนี้นั้นจะมีในเรื่องของตัวชุดชามเป็นชามแต่งก็ตาม แต่ว่าสายพาน Mitsuboshi นั้นก็ให้ในเรื่องของความนุ่มนวลความเงียบ รวมถึงจะเห็นได้ว่าการกระพือของสายพานนั้นน้อยมาก เพราะนี่คือสายพาน Mitsuboshi ที่ทนต่อในเรื่องของการกระทำหรือว่าการยืดหยุ่นได้สูงมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้สายพาน Mitsuboshi นั้นมีการใช้งานที่ยาวนานกว่าสายพานยี่ห้ออื่นครับ สำหรับข้อแนะนำในการดูแลหรือว่าบำรุงรักษาสายพานนะครับ อย่างแรกเลยครับก็คือตัวของสายพานเองนั้นควรตรวจสอบสภาพของสายพานทุกๆ แปดพัน กิโลเมตรแรกนะครับ แล้วก็ตรวจสอบครั้งต่อไปครับอีกทุกๆ แปดพัน กิโลเมตรเช่นกันครับ การเปลี่ยนสายพานตามระยะเวลาที่กำหนดนั้นเพื่อการขับขี่ที่มีความปลอดภัย รวมถึงการควบคุมความเร็วได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าสายพานดีครับ แน่นอนว่าขี่ๆอยู่เร็วๆแรงๆ มันไม่ขาดอย่างแน่นอน และสำหรับในเรื่องของระยะของสายพานที่ควรจะเปลี่ยนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับ ตามคำแนะนำในคู่มือรถนั้นจะมีบ่งบอกเอาไว้เลย และควรตรวจสอบสายพานทุกครั้งนะครับ และการพิจารณาเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่ ถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติในการขับขี่เช่น มีเสียงดังผิดปกติ รถออกตัวได้ช้ากว่าเดิม หรือว่ารถอืดขณะขับรถเร่งแซง และควรจะเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่ทันทีครับ เมื่อสายพานขาดหรือชำรุด ถ้าหากว่าพบสายพานที่มีสภาพดังต่อไปนี้ ควรจะต้องรีบเปลี่ยนสายพานใหม่ทันทีนะครับ เรื่องของฟันของสายพานร้าว มีรอยแตกลายงา หรือว่าแตกจนถึงขั้นแนวเชือกนั้นฟันหลุดออกมาหรือว่าสึกหรอครับ ตัวเชือกหลุดล่อนหรือว่าชั้นของแนวเชือกแยกตัวออกจากตัวสายพาน และด้านข้างของสายพานมีการสึก โดยหน้ากว้างของสายพานลดลงมากกว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร รวมถึงฟันด้านข้างของสายพานมีการบวม ทั้งหมดนี้ก็คือคุณจะต้องรีบเปลี่ยนสายพานทันทีครับ และอย่าลืมนึกถึงสายพาน Mitsuboshi ทุกครั้ง และแน่นอนสำหรับสายพานรถจักรยานยนต์ automatic นั้นสำหรับตัวสายพาน Mitsuboshi มีสำหรับรถตระกูลของ Honda ทุกรุ่นที่เป็น automatic Yamaha ทุกรุ่น Vespa ทุกรุ่น รวมถึง Suzuki ที่เป็นรถ automatic ก็มีทุกรุ่นอีกด้วย เอาละครับ และตอนนี้ครับก็ต้องบอกว่าผมสามารถที่จะขับขี่รถคันนี้ได้อย่างมั่นใจอย่างมีคุณภาพแล้ว เพราะว่าได้ทำการเปลี่ยนสายพานดีๆ ที่มีคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น กับสายพาน Mitsuboshi นะครับ อย่าลืมครับ เปลี่ยนสายพานทุกครั้งนึกถึงสายพานคุณภาพ Mitsuboshi คุณภาพ สาม ดาวจากประเทศญี่ปุ่น ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ รวมถึงมีขายนะครับทั่วประเทศไทยสำหรับสายพาน Mitsuboshi เปลี่ยนสายพานครั้งต่อไปนึกถึงสายพาน Mitsuboshi เสมอครับ เอาละพร้อมแล้วในการไปซิ่งกันต่อ เดี๋ยวลองดูดิว่าจะมีใครแซงเราได้อีกหรือเปล่า โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ